สวยขึ้นทุกวันให้ผู้ชายมันเสียดายเล่น เรียกได้ว่ายิ่งโตยิ่งสวยเลยทีเดียวครับสำหรับน้องเบสคำสิงห์ กาลเวลาผ่านไปยิ่งทำให้จากสาวน้อยในวันนั้น วันนี้เธอสวยขึ้นเปล่งประกายขึ้นทุกวันก็ว่าได้ โบราณได้ว่าไว้พ่อหล่อแม่งามเมื่อลูกโตขึ้นก็ยิ่งโตก็ยิ่งสวย โดยเฉพาะพ่อสมรักษ์คำสิงห์สมัยหนุ่มๆถึงแม้จะเป็นนักมวยแต่ความหล่อนั้นไม่เป็นสองรองใครในวงการนักมวยแน่นอนครับ คุณแม่น้องเบสก็ไม่แพ้กันถึงแม้อายุอานามจะมากขึ้นแล้วแต่คุณแม่ของเธอก็ยังคงสวยมากๆเดาไม่ถูกเลยว่าอายุเท่าไหร่แล้ว ถึงแม้เวลาผ่านมาไม่นานที่เธอได้เลิกลากับแฟนไปถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากๆเลยครับเมื่อคนรักต้องมาพลากจากกันด้วยเหตุผลต่างๆนานาแฟนคลับที่รักสาวน้อยคนนี้และติดตามกันมานานก็จะรู้นะครับว่าน้องเบสเป็นสาวน้อยที่นิสัยดีมีความกตัญญูรู้คุณรักครอบครัวรักพ่อแม่รักน้องของตัวเองใครชื่นชอบสาวน้อยคนเก่งผู้นี้ก็อย่าลืมไปติดตามให้กำลังใจเธอด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารสำคัญต่างๆมาให้ท่านได้รับชมในทันท่วงทีขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ